บอกให้ปล่อยไง ปล่อย
เตือน คุณมันไม่มีเหตุผลน่ะ
ฉันเนี่ยนะไม่มีเหตุผล
ใช่
ฉันไม่มีเหตุผลยังไง คุณว่ามาสิ
ทุกอย่างอะแหละเพราะถ้าคุณมีเหตุผลนะเราสองคนก็ไม่ต้องมาต่างคนต่างอยู่อย่างนี้หรอก
ที่เราต่างคนต่างอยู่ ก็เพราะคุณมาทุเรศ
นี่ไง มีโมหะโทสะอีกด้วย ไหนบอกว่าเป็น พุทธ พุทธมามกะไง
ไม่รู้ยังจะแค่นพูดอีก
คุณก็สอนผมสิผมจะได้รู้ไง
คุณน่ะมันบัวใต้น้ำสอนจนปากฉีกถึงรูหูคุณก็ไม่รู้เรื่องหรอก
อย่างน้อยก็ยังยอมทะเลาะด้วยนะ น่าพอใจในระดับหนึ่ง
อุ้ย เธอเอ๋ เขาขึ้นไปทำอะไร ดูสิลูก
จะไปไหนอีกล่ะ
ว่าแล้ว
ว่าอะไรอะไร
ว่าแล้วว่าคุณน่ะไม่กล้าเผชิญหน้าผม
ฉันเนี่ยนะไม่กล้าเผชิญหน้าคุณ
ใช่ผมรู้นะว่าคุณนึกว่าผมไปแล้วคุณเลยออกมาเนี่ย
ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย
ไม่รู้ดิคุณอาจจะอยากมองผมจากข้างหลังไง เคยมีผู้หญิงบอกนะว่าแผ่นหลังของผมเนี่ยมันเซ็กซี่
บ้า ทุเรศที่สุดเลยคุณนี่มันหลงตัวเอง
พอแล้ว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  พอพอพอเอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอละคุณ
ปล่อย
อืมอืม
ปล่อย
อะไรเนี่ยที่ทุบผมซะระบมไปหมดยังไม่เห็นว่าอะไรเลยนี่แค่จับมือแค่นี้ทำโวยวาย
นี่คุณนั่ง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อย
ไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อย
ถ้าอยากให้ผมปล่อยจริงๆคุณต้องสัญญาผมก่อน
สัญญาอะไร
สัญญาว่าจะพูดกับผมดีๆไม่งี่เง่าไม่หาเรื่องชวนทะเลาะ
ฉันนี่นะงี่เง่าหาเรื่องจะทะเลาะ
ใช่ใช่เลยนั่นคุณเลยอ่ะ
ปล่อย
สัญญาก่อน
ไม่
อืม ไม่สัญญาก็ไม่เป็นไรงั้นเราก็ยืนจับมือกันไปอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติแล้วกัน
นี่คุณจะบ้าเหรอโอ้ย
โอ้ยเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยแล้วเออนั่งก่อนเมื่อยก็นั่งก่อนเออนั่ง
ปล่อยสิ จะมานั่งอะไรตอนนี้ปล่อยเอ้ยโอ๊ย
โอ้โห ตัวหนักเนี่ย
ปล่อย
ก็บอกแล้วว่าอยากให้ปล่อยก็สัญญามาก่อน
ไม่สัญญา ฉันจะลุก
อืม งั้นก็ไม่เป็นไร งั้นเราก็ นั่งจับมือกันไปอย่างเงี้ยพอตอนนอนก็นอนจับมือกันไปอย่างเงี้ยแหละเนาะ
คุณมันบ้า
คุณก็รู้ว่าผมมาบ้า
ปล่อย บอกให้ปล่อยดิ
อืม
โอ๊ย โอ๊ย สัญญาก็ได้
สัญญาว่า
นี่คุณก็สัญญาแล้วไงจะเอาอะไรอีกเนี่ย
ว่า
โอ๊ย สัญญาว่าจะพูดดีๆด้วย
และ
โอ๊ย นี่คุณยังไม่พอใจอีกเหรอ
อืม และ
จะมีเหตุผล
และ
โอ๊ย จะไม่ชวนทะเลาะพอใจหรือยัง
โอเคงั้นก็ยืนขึ้นได้
ปล่อย
เดี๋ยวค่อยไปปล่อยในห้อง
อะไรนะคุณ
คุณเลือกเอาว่าจะห้องคุณหรือห้องผม
ไม่เลือกเท่านั้นแหละ
อืม ไม่เลือกเหรอ โอเคงั้นผมเลือกเอง
โอ้ยคุณไม่เอาปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อย คุณลังโอ้ยคุณปล่อย ปล่อยสิปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้โอ้ย อย่าเข้ามานะ
ผมไม่มีทางทำอะไรคุณหรอกนะ ตามที่ผมเคยได้ลั่นวาจาไว้แล้ว นอกจากว่าคุณจะเป็นฝ่ายอนุญาตก่อน
ไม่มีวันชาติหน้าก็อย่าหวังเลยคุณ
ผมจะมาคุยกับคุณเรื่องปุ๋มแล้วก็พี่เมธ แล้วก็ลูกของปุ๋ม เด็กคนนั้นเป็นลูกพี่เมธใช่ไหม
ฉันจะใช้เวลาหมดทั้งชีวิตเพื่อแก้ไข